สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราในรายการฟังหนูนะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ได้ที่ช่องทาง Ake Mobile ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราในรายการฟังหนูนะ วันนี้นะคะเราอยู่กับพี่ๆแขกรับเชิญค่ะ เชิญแนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพิพัฒน์ ตุ้มนินการครับผม ชื่อเล่นชื่อปอนครับ
อยู่ชั้นมัธยมอะไรคะ
มัธยมศึกษาปีที่หกครับผม
แล้วตอนนี้เรียนอยู่สายอะไรคะ
สายคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับผม
แล้วคอมพิวเตอร์เนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ก็เบื้องต้นก็เรียนเกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์ทั่วไปครับผม แล้วก็ การตกแต่งรูปภาพอะไรประมาณนี้ครับผม
โหมีการตกแต่งรูปภาพด้วยสุดยอดมากค่ะ
อืม ใช่ค่ะ แล้ววิชาที่ถนัดเนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็นวิชาอะไรคะ
คอมพิวเตอร์ครับผม
แล้วคิดว่ามีวิชาที่ตัวเองอ่อนที่สุดไหมคะ
ก็เป็นภาษาอังกฤษครับ
โหภาษาอังกฤษยากมากเลยนะคะ
ใช่ แล้วคิดว่าจะมีวิธีการไหนหรือว่าจะทำยังไงให้ ตัวเองพัฒนาในวิชาที่เราไม่ถนัดคะ
ก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมครับผม จากสื่อโซเชียลต่างๆที่เขามีสอนลงไปนะครับ
แล้วสิ่งที่คาดหวังในการเรียนขณะนี้แล้วก็บรรยากาศในโรงเรียนถ้าสมมุติเราสามารถเลือกได้ส่วนตัว อยากจะให้โรงเรียนเป็นแบบไหนคะ
ก็อยากให้ มีสายการเรียนที่เพิ่มมากขึ้นครับผม สามารถต่อยอดน้องๆในรุ่นต่อต่อต่อไปได้ครับ
อืม
อืมมีความคิดดีเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วมีแนวคิดหรือว่ามีปรัชญาอะไรที่จะไม่นำพาให้ตัวเองออกนอกลู่นอกทางคะ
ก็ รักในการใฝ่เรียนครับผม ถ้าเจออะไรที่มันรู้สึกว่าทำให้เราไปในทางที่ไม่ดีก็พยายามหลีกเลี่ยงไว้ครับผม
แล้วรู้สึกยังไงกับปัญหาที่เกี่ยวกับยาเสพติดและความรุนแรงคะ
ก็รู้สึกว่าสมัยนี้มันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่อง ที่เกิดขึ้นได้ง่ายมากครับผม เพราะว่า อุปกรณ์ต่างๆในการที่ทำให้เกิดความเสียหายมันหาได้ง่ายอะครับผม ก็อยากให้ทุกคน ให้อภัยได้ก็ให้ให้อภัยกันเถอะครับ อย่ามีปัญหากันเลยครับผม
อืม
แล้วมีวิธีการหรือว่าจะทำยังไงไม่ให้ตัวเองเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดคะ
ก็ การเรื่องการเลือกคบเพื่อนนี่สำคัญนะครับผมก็อยากให้คบเพื่อนที่ใฝ่เรียนนะครับผมไม่ยุ่งกับยาเสพติดครับ
อืมเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วความรุนแรงเหรอคะเราจะป้องกันตัวเองอย่างไร
ก็ รู้จักให้อภัยให้มากขึ้นครับผมเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆก็ ให้อภัยกันซึ่งกันและกันแล้วก็ขอโทษกันครับผม
อืม แล้วพี่มีความฝันที่อยากจะประกอบอาชีพอะไรหรือว่าอยากเป็นอะไรคะ
อ๋อพี่อยากเป็นโปรแกรมเมอร์ครับ
โอ้สุดยอดมากเลยนะคะ
ใช่
แล้วคิดไว้ว่าเราจะไปถึงฝันได้ยังไงคะ
ก็ ตอนนี้ก็พยายามฝึกฝน skill การเขียนโปรแกรมขึ้นในทุกๆวันครับผม พี่คาดว่าในอนาคตพี่สามารถจะจะสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ
ที่สามารถทำได้แน่นอนค่ะ
ขอบคุณครับ
อยากจะฝากบอกเพื่อนๆที่ตกอยู่ในสถานการณ์ของยาเสพติดหรือและก็ความรุนแรง ไม่ว่าจะในครอบครัวหรือสังคมอยากบอกอะไรไหมคะ
ก็อยากจะบอกว่า ให้ออกมาเถอะครับผมถ้าสังคมไม่ดีหรืออะไรยังไงแล้วก็รักในฝ่ายดีครับผมผมเชื่อว่าการที่เราทำความดีการเป็นคนที่ดี เราจะสามารถหลุดพ้นจากณจุดจุดนั้นได้ครับ
ค่ะ มีเวลาแค่หนึ่งนาทีสามารถระบายหรือบอกเพื่อนหรือครอบครัวหรือสังคมสามารถบอกอะไรก็ได้เลยค่ะ
ครับผมก็อยากจะให้ทุกคนรู้จักการให้อภัยมากขึ้นครับผมถ้าผิดทำอะไรผิดใจกันก็อยากให้ขอโทษกันมากขึ้นครับและอยากให้รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นมากขึ้นครับผม ไม่เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนไม่ไม่เห็นแก่ตัวครับผมช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อผู้อื่นลำบากครับผม
โห
ค่ะ การให้อภัยเนี่ยนะคะไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ เพียงแค่เราฟังความคิดเห็นกันและกัน ว่าเขาอาจจะมีเหตุผลอย่างนี้เราเขาถึงทำอย่างนี้ เพราะฉะนั้นให้อภัยกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เวลาเพื่อนๆลำบากเราก็ควรเข้าไปช่วยนะคะไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ อย่างน้อยก็ถือว่าเราก็ยังมีเพื่อนอีกหลายคนเลยนะที่ช่วยกันเออ
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้
ฝากรายการของพวกเราด้วยนะคะ ในรายการ
ฟังหนูนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ฟังหนูนะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพวกเราในรายการ
ฟังหนูนะ
วันนี้นะคะอยู่กับช่วง
เล่าข่าวเหลาความค่ะ ภูมิธรรมรับปากหาสมดุลสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึง
ภูมิธรรมรับฟังปัญหาการสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึง กระตุ้นการท่องเที่ยว หลังโครงการไม่คืบมา ยี่สิบ ปี ยันทุกอย่างต้องสมดุล หากครม.เห็นเริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขณะที่ลูกหาบครวญให้เร่งหาอาชีพหวั่นขาดรายได้ วันนี้ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย และชมรมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดเลย ยื่นรายชื่อและหนังสือสนับสนุนการสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึง เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวต่อนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
ขณะลงพื้นที่รับฟังความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาคเอกชนเช่นจังหวัด หอการค้าจังหวัดเลย โดยระบุว่าที่ผ่านมาโครงการนี้ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่ ทั้งเสียงคัดค้านและฝั่งสนับสนุน จึงต้องมีการศึกษาอย่างรอบคอบ แม้ว่าเสียงคัดค้านอาจจะน้อยกว่าเสียงสนับสนุนมากก็ตาม
เสียงสนับสนุนที่ควรนำมาใช้ในการตัดสิน ควรเป็นเสียงของคนในพื้นที่หรือคนในชุมชน ไม่ใช่เสียงของคนที่จะเข้ามาท่องเที่ยวที่ภูกระดึงนะคะ และหลังจากที่มีกระเช้าไฟฟ้าเข้ามาแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญเลยคือพ่อค้าแม่ค้าขายของได้น้อย และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ลูกหาบไม่มีรายได้ไปเลี้ยงครอบครัว และส่งผลกระทบให้เศรษฐกิจในชุมชน เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
กระเช้าไฟฟ้านะคะไม่สามารถลอยขึ้นไปได้ เราจำเป็นต้องสร้างเสาเพื่อส่งกระเช้าขึ้นไปข้างบน และในแต่ละพื้นที่ต้องใช้พื้นที่อย่างน้อย ยี่สิบ เมตร ซึ่งจะทำให้ระบบนิเวศเปลี่ยนไปด้วยอย่างสิ้นเชิงค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ฝากรายการของพวกเราด้วยนะคะ
กับรายการฟังหนูนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ฟังหนูนะ บ๊ายบาย
ข่าวด่วนข่าวแรงไม่พูดไม่ได้ค่ะ เรื่องนี้
ตั้งกลุ่มตั้งแก๊งสร้างปัญหาใหม่
ก่อความผิดโดยไม่กลัวกฎหมาย สร้างความเดือดร้อนในพื้นที่
สรุปทุกข่าวทุกไฮไลท์ ใส่ใจทุกปัญหา
ดูได้ทุกที่ทุกเวลา
เราจะสรรหามาให้ชม
ที่นี่ เอ เค อี Mobile ฟังหนูนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
ใจฉันใส่กับดอกไม้ จะให้เธอไปทุกวันที่เจอ ทุกดอกเลือกสรรให้เธอ เธอคู่ควรที่จะอยู่ตรงนั้น ความรักใส่กับดอกไม้ ฉันจะให้เธอด้วยมือของฉัน ไม่ต้องกลัวจะฝันกลางวัน ที่ฉันให้เธอเพราะรักจริงๆ ดอกไม้ที่ฉันมอบไป ให้เธอ ความรัก